สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับโมเม Dailycherie นะคะ วันนี้กลับมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ Drugstore ที่มันเป็นแบบที่หนึ่งในดวงใจของโมเมกันบ้างดีกว่านะคะ ตามชื่อคลิปเลยค่ะ นั่นก็คือ My most favorite drugstore foundation นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นรองพื้น ราคาน่ารักเอื้อมถึงที่โมเมชอบแล้วก็ใช้มานานมากๆจริง ๆนะคะ อย่างคุณคนนี้ค่ะ Maybelline Fit Me Matte and Poreless นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะเรียกว่าแนะนำกันมาตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสดูคลิปที่ How I used to do my makeup นะคะ ที่เล่าไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้อะไรแต่งหน้ากันบ้างนะคะ ก็จะบอกเลยว่า Fit Me Foundation ของ Maybelline เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เรียกว่าโมเมใช้มาตั้งแต่มันยังไม่มีขายในเมืองไทย แล้วก็ขวดยังเป็นขวดแบบเพ คือยังไม่มีหัวปั๊ม แล้วก็ยังจะต้อง pre-order ต่างๆ กันมากมายนะคะ ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่โมเม recommend ตลอดเวลานะคะ แล้วก็บอกว่ามันเหมาะมากกับสาวเอเชีย โดยเฉพาะคนที่ผิวมันแล้วก็มีรูขุมขนที่ค่อนข้างจะเห็นชัดค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยคุมมันได้เป็นอย่างดีค่ะ จะบอกเลยว่านอกจากความชอบของโมเมนะคะ ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าไทยมานะคะ ก็กลายเป็นรองพื้นมหาชนก็ว่าได้นะคะ เป็นรองพื้นที่ขายดีอันดับหนึ่งในกลุ่มของ Drugstore เลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดพอจะจำได้ค่ะโมเมเองเนี่ยใช้เบอร์ 128 นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ Fit Me นี่จะดูง่ายมากเลยนะคะ ก็คือดูที่ด้านบนว่าเขาเป็นเบอร์อะไรนะคะ เคยใช้ 128 จนแบบเรียกว่าทุกคนก็จะซื้อ 128 128 ทั้งๆที่เราบอกว่า เฮ้ยแก รองพื้นอ่ะมันต้อง match กับเรา คือพี่บอกว่าสูตรเนี้ยมันดีใช่ แต่ว่าสีอะน้องต้องไปเลือกเองนะคะ น้องจะมาใช้รองพื้นสีเดียวกับพี่ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เชื่อกัน แถมไม่มีขายในประเทศนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเป็นว่ายืนพื้นที่ 128 ก็แล้วกัน แต่เชื่อไหมคะว่าหลังจากที่เราต้อง work from home ต้อง quarantine ตัวเองอยู่บ้านกันเนี่ยนะคะโมเมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยโดนแดดน้อยลง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเคยสังเกตหรือไม่ว่าสีของรองพื้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโมเมเองเนี่ยเปลี่ยนจาก 128 มาเป็น 120 รู้ได้อย่างไรว่า 120 มันจะพอดีนะคะ มีวิธีการ swatch สีให้ได้ทดลองทำตามกันนะคะ แล้วก็อธิบายด้วยค่ะว่าเราจะสามารถแยก undertone ของเราได้ยังไงว่าเราเป็นคน undertone เหลือง ชมพูหรือว่า neutral นั่นเองนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวลองทำตามกันได้เลย จะบอกว่า Fit Me เนี่ยนะคะ มันเด็ดอยู่ตรงที่ว่ามันมีสีมากถึง 20 สีให้เลือกนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีมากที่สุดนะคะใน Drugstore บ้านเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี 1 ใน 20 สีแหละที่ฟิตคุณนะคะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีการในการ match รองพื้น Fit Me ให้เข้ากับสีผิวของคุณกันค่ะ โอเคค่ะ ก็กลับมาที่หน้าสดก่อนที่จะแต่งหน้าให้ดูกันแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือแต่งตากับเขียนคิ้วไว้เลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยตาคิ้วเราไม่เน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นงานผิวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ เวลาเราเลือกรองพื้นเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะว่า undertone ของเราเนี่ยมันเป็นสีอะไรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการสังเกตนะคะไม่ยากเลยค่ะ undertone นะคะก็จะถูกแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะสำหรับสาวเอเชียโดยเฉพาะสาวไทยนะคะ นั่นก็คือ undertone เหลือง undertone ชมพูแล้วก็ undertone neutral นะคะ หรือว่าตรงกลางที่ไม่เหลืองเกินไปแล้วก็ไม่ชมพูเกินไปนั่นเองนะคะ Maybelline เขาบอกว่าให้สังเกตที่เส้นเลือดที่ข้อมือของเราค่ะ ถ้าเส้นเลือดตรงนี้เนี่ยนะคะที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างจะเขียวชัดเจนเลย แสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ undertone เหลืองนั่นเองนะคะ คุณก็สามารถใช้เฉดที่อยู่ในโทนเหลืองต่างๆ ได้เลยนะคะเดี๋ยวโมจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่าสีที่อยู่ในกลุ่มของโทนเหลืองเนี่ยมีสีอะไรบ้างสำหรับใครที่เส้นเลือดที่ข้อมือเป็นสีออกม่วง หรือสีออกน้ำเงินชัดเจนเลยนะคะ อันนี้แปลว่าคุณ undertone ชมพูค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะ มีเส้นเลือดที่ออกจะสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนิดนึง คือมันอยู่กึ่งกลางนะคะ มันดูไม่ได้เขียวจัด แล้วมันก็ไม่ได้ดูม่วงหรือน้ำเงินไปเลย 100%นะคะ มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ย แปลว่าคุณเป็นคนที่มี undertone neutral นั่นเอง ก็คือเป็นคนสีตรงกลางนะคะ สามารถที่จะใช้สีดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวโมเมจะ swatch ให้ดูนะคะ กลุ่มของโมเมเนี่ยแน่นอนว่าไม่ชมพูนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูแบบม่วงจ๋าหรือว่าน้ำเงินจ๋าขนาดนั้นนะคะ ข้อพับตรงนี้ของโมเมจะดูเขียวๆ แต่ว่าข้อมือมันจะดูเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเฉดสีทั้งในโทนเหลืองแล้วก็โทน neutral นะคะ ที่อยู่ในกลุ่มสีของโมเมนะคะ ว่ามันมีสีไหนที่เข้าตากรรมการบ้าง แล้วก็จะสอนวิธีในการ swatch กันด้วยนั่นเองค่ะ นี่นะคะโมเมก็ลอง swatch แล้วนะคะ ตั้งแต่เบอร์ที่อ่อนที่สุดที่อยู่ใน range ของโมเมนะคะ คือเรียงกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ขาวสุดอันนี้นะคะคือ 118 ซึ่งเป็น undertone เหลืองนะคะโมเมว่ามันค่อนข้างจะขาวแหละเห็นในไฟก็จะยิ่งขาวเป็นพิเศษนะคะ ถัดมาคือ neutral หน่อย 120 นะคะ อันนี้คือ 120 ก็จะเป็นโทน neutral ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างจะถ้าอยู่ข้างๆชาวบ้านจะเห็นเลยว่าชมพูกว่า แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชมพูมากเพราะว่ามันเป็น neutral undertone นะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้นะคะ ถัดมาก็คือ 125 125 ก็เป็นโทน neutral undertone เหมือนกันนะคะ ก็จะยังชมพูกว่าเพื่อนนิดนึง สีเก่าที่โมเมเคยใช้คือ 128 นะคะ เป็นสีประจำที่ใช้กันมาตั้งแต่ Fit Me ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ ก็จะใช้ 128 แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คืออยากจะลองให้ดูว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือ 220 นะคะสำหรับผิวของโมเมอันนี้ก็เป็น undertone เหลืองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเช็คอีกทีด้วยตาเปล่า อันนี้เนี่ยนะคะแนะนำว่าให้ swatch แล้วรอให้มันมีความแห้งนิดนึงค่ะ เพราะว่าพอมันแห้งนิดนึงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสี ที่เป็นสี final ของเขาที่มันปรับเข้ากับผิวของเราปรับเข้ากับอากาศนะคะ มันออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการเลือกโทนสีที่เรียกว่า match กับสีผิวของคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับโมเมนะคะ สีที่โมเมคิดว่ารอดเนี่ยนะคะ น่าจะเป็น 120 อันนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า 125 เนี่ยอยู่ๆไปก็จะเข้มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 128 อันเก่าเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่ในไฟแล้วดูหน้าไม่ขาวจนเกินไปนะคะ 128 ก็อาจจะยังเป็นสีที่เหมาะอยู่ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยตอนนี้โมเมคิดว่า 128 มันเข้มไปนิดนึงนะคะ เราแอบจะต้องเติมแป้งเพื่อให้ทุกอย่างมันดู bright ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะย้ายจากสีเก่านะคะมาเป็น 120 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ match สีกับ Fit Me Foundation ของโมเมค่ะ บริเวณที่ดีที่สุดในการ swatch สีนะคะ ก็คือบริเวณกรามค่ะสำหรับโมเมคิดว่ามันเป็นตรงกลางระหว่างหน้าแล้วก็คอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของสีหน้ากับสีคอมันค่อนข้างจะต่างกันเนี่ยโมเมอยากจะให้ยึดสีคอเป็นหลัก ถ้าเกิดคอเข้มเนี่ยบางทีอาจจะต้อง match หน้าให้เข้มเท่ากับคอ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราต้องทาคอให้มันขาวขึ้นมาทั้งหมด แล้วก็มันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ทั่ว เพราะว่าคอมันก็เลยไปถึงข้างหลังอะไรต่างๆใช่ไหมคะ แต่ว่าการ match หน้าให้เข้ากับสีตัวเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ไปลองดูกันก็แล้วกันนะคะว่าแบบไหนจะเหมาะกับคุณค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลง Fit Me Foundation ในเบอร์ 120 ที่ match กับโมเมพอดีให้ดูกันค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่ารองพื้น Fit Me เนี่ยพอโมเมพลิกมือนะคะ มันจะไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแปลว่ารองพื้นเนี่ยมันมีความบางค่ะ แต่ว่ามันเป็นความบางที่ปกปิดนะคะ แล้วก็ไม่หนาไม่หนักรู้สึกสบายผิวมากๆนะคะ รองพื้นที่มีความเหลวประมาณนี้ค่ะ จะสามารถเกลี่ยได้ง่าย แล้วก็เกลี่ยได้กับทั้งแปรงนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นฟองน้ำหมาดก็ได้ เดี๋ยวโมเมจะลองเกลี่ยให้ดูนะคะ ด้วยแปรงค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นเลยว่ามันเนียนไปกับมือเลยนะคะ แล้วก็เวลาลงบนหน้าก็เช่นกันนะคะ 1 ชั้นบางๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ลงไปด้วยแปรงแล้วนะคะ มันก็ดูเนียนดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโมเมอยากจะให้มันเหมือนแน่นขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะโมเมก็จะแตะรองพื้นเพิ่มนะคะ ด้วยฟองน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆ กดลงไปในบริเวณที่เรารู้สึกว่ามันต้องการการปกปิดเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งฟองน้ำแบบหมาดเนี่ยสามารถที่จะช่วยเกลี่ยรองพื้นให้ยิ่งเนียน แล้วก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีกได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการที่จริงๆแล้วโมเมใช้ลงฟิตมีมาตลอดเลยนะ ก็คือใช้ฟองน้ำนั่นเองค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการการปกปิดประมาณไหนระดับไหนนะคะ แต่ว่าต่อให้อันนี้เนี่ยลงไป 2 ชั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังรู้สึกสบายผิวอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกหนักรู้สึกหนาอะไรนะคะ ในกล้องมันอาจจะดูสว่างนิดนึง เพราะอย่างที่โมเมบอกบ่อยๆนะคะ ว่าไฟในสตูดิโอของโมเมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสว่าง แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ย120 ของโมเมเนี่ยคือ match กันพอดีเป๊ะนะคะ บอกบ่อยๆว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะให้ลองรองพื้นในแสงธรรมชาติ แล้วก็รอนิดนึงให้รองพื้นมันมีโอกาสได้เซ็ตตัวนะคะ แล้วก็กลืนไปกับผิวของเรานะคะ เราจะได้เห็นสีที่มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนจริง ๆนะคะ ซึ่ง 120 สำหรับโมเมเนี่ยใช้มาประมาณเกือบเกือบครึ่งปีนะที่เปลี่ยนสีนะคะ ก็เรียกว่า match กำลังดี แล้วก็ทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูขาววอก มันก็ match กับคอของเราได้พอดีค่ะ และในไลน์ของ Fit Me นะคะเขาก็มีคอนซีลเลอร์ด้วยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ Fit Me Concealer นะคะ ที่หลายๆคนนะคะชื่นชอบแล้วก็ไปซื้อตามกันนะคะ อันนี้เนี่ยถูกและดีมีในโลกนะคะสำหรับทั่วหน้านะคะโมเมจะใช้สี 20 นะคะ เป็นสีในการที่จะเก็บพวกรอยแผลเป็นสิว หรือว่าจุดด่างดำที่โมเมไม่พอใจนะคะ จะบอกว่าคอนซีลเลอร์ Fit Me เนี่ยนะคะ มันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อบาง แต่ว่าให้การปกปิดได้ดีโมเมว่าสามารถที่จะเอามาใช้ไฮไลท์ contour แล้วก็ conceal ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วมันก็กลืนไปกับตัวรองพื้น มันจะไม่มีการแบบ เอ๊ะทำไมเขาไม่เข้ากัน หรือว่าอยู่ๆไปแล้วเขาเกลี่ยไม่ไปนะคะ เพราะว่าเขาคิดมาให้ใช้คู่กันกับเจ้าตัวรองพื้น Fit Me Foundation อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น work แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์1ชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามา contour กันต่อเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครเป็นคนที่กลัวการ contour เนี่ยใช้สีที่มันอาจจะอ่อนกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ จะเป็น 4030 ที่มันใกล้ๆกับสีผิวหน่อยก็ได้ แต่ว่าโมเมเนี่ยไม่กลัวนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าจะใช้ 50 เนี่ยขอแนะนำให้เริ่มจากน้อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องขีดเป็นเส้นใดๆทั้งสิ้น เราใช้วิธีการ dot เอาแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันมีสีที่ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะคะโมเมจะลงบริเวณนี้ด้วยนิดนึง เพราะว่าชอบให้ตรงนี้มันดูบุ๋มๆเข้าไปนิดนึงนะคะ ประมาณแค่นี้นะคะ เกลี่ยให้หายเข้าไปกับไรผมของเราเลยนะ มันจะได้ไม่ดูโป๊ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์จาก Fit Me นะคะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แป้งกันด้วยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Fit Me Matte and Poreless Powder นั่นเองนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าพี่คนนี้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ไม่ใช่แป้งผสมรองพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาใช้เซตรองพื้นได้ แล้วก็เติมได้ระหว่างวันโดยที่มันไม่เพิ่ม coverage หรือว่าความหนาหนักเข้าไปนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยคุมมันแล้วก็ช่วยเบลอผิวได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ สีที่โมเมจะใช้นะคะจะมี 2 สีด้วยกันก็คือ 109 แล้วก็ 118 นั่นเองนะคะ 109 นะคะโมเมจะลงกลางหน้าแล้วก็ใต้ตานะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดู bright แล้วก็ 118 เนี่ยนะคะ จะลงบริเวณกรอบหน้านั่นเองนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ไม่ดูขาวจนเกินไปนะคะ โดยสามารถที่จะใช้พัฟที่เขาให้มาก็ได้นะคะ โดยเฉพาะตรงไหนที่มีสิวหรือว่ามีจุดด่างดำที่เราใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเอาไว้เนี่ย สามารถที่จะใช้พัฟที่มาคู่กันนะคะ ในการกดลงไปบริเวณนั้น หรือว่าจะใช้แปรงก็ได้นะคะ ใช้แปรงจริงๆโมเมแนะนำให้ใช้แปรงไซส์ที่เล็กหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซอกซอนเข้าไปตามจุดต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อันนั้นเนี่ยจะช่วยควบคุมปริมาณแป้งที่ใช้ได้ดีที่สุดค่ะ เรารู้สึกว่าแป้งเนี่ยนะคะ มันเบลอผิวได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีความ matte เลยสนิทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบลุค matte เนี่ยน่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็เรื่องของการคุมมันเนี่ยโมเมว่ามันก็ได้ประสิทธิภาพที่โอเค นะคะ คือแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่หน้ามันเนี่ยต่อให้คุณใช้อะไรก็ตามที่เขาบอกว่าคุมมันนะคะ ระดับความมันของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเสมอไป มันอาจจะไม่ได้มี mark ที่โมเมจะสามารถเคลมให้ได้ว่ามันจะอยู่ไปได้นานแค่ไหนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยยังไงก็ตามอ่ะมันก็จะต้องมีการแบบหลุด มีการที่น้ำมันมันออกมาบ้างอยู่แล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันเคลือบผิวเราไปเลย แล้วก็หน้าเราจะไม่มันอีกต่อไปนะคะ แต่ว่ามันควบคุมความมันได้ดี ก็เนี่ยพอใช้แป้ง2สีมันก็เห็นค่อนข้างชัดว่าตรงกลางเนี่ยนะคะ มันดูพุ่งออกมามากกว่า แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยนะคะ มันก็ยังดู match กับบริเวณอื่นๆนะคะ แล้วก็เห็นได้เลยอะว่าผิวมันดูเบลอนะคะ รูขุมขนดูหายไปได้ประมาณนึงเลยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ใช้ปัดแก้มของ Fit Me เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแอบเห็นสีนี้แล้วชอบมากเลย อันนี้คือเบอร์ 36 นะคะ ปัดแก้มของ Fit Me เนี่ยมีหลายสีมากเลยนะคะ แล้วก็มีสีสวยๆเยอะเลย ที่โมเมอยากจะบอกก็คือว่า pigment ของปัดแก้มของ Fit Me เนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้แบบแตะปุ้งแล้วแบบโอ้โหชัดทีเดียว ซึ่งนั่นเป็นข้อดีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบางทีปัดแก้มเนี่ยถ้าแตะขึ้นมาแล้วปัดแล้วชัดเลย มันจะเป็นโครงการแก้มลิงนะคะ ก็คือแบบแดงเป็นจ้ำๆนั่นเองนะคะ อีก 2 สีที่โมเมอยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีสีเบอร์ 35 อันนี้ก็จะออกเป็นชมพูส้มๆหน่อย แต่ว่าอันนี้จะอ่อนนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเอา 35 มาเกลี่ย 36 นะคะ ผสมกันเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งถ้าเกิดชอบแบบสวยสุภาพเนี่ยโมเมแนะนำ 25 นะคะ แต่วันนี้อยากได้ออกส้มๆหน่อยนะคะ ก็เลยจะปัดเป็นเบอร์ 36 นั่นเอง นี่นะคะก็เป็น 35 กับ 36 ผสมกันนะคะ ก็จะได้ลุคแก้มที่ค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีชมพูอมส้มที่ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่นะคะ 2 สีนี้เป็น 2 สีที่โมเมว่าผสมแล้วสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ เข้าไปกับรองพื้นแป้งได้เป็นอย่างดีไม่ลากแล้วแบบเป็นจ้ำหรือว่าลากเอารองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ของเราออกไปนะคะ เหมาะมากเรียกว่าเป็น line Fit Me ที่พอเหมาะพอดีแล้วก็ฟิตกับมีมากๆจริง ๆนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งตาแล้วก็ทาปากให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปชี้เป้าตอนท้ายกันค่ะ และนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ผลิตภัณฑ์ที่โมเมเชียร์จริง ๆ แล้วก็อยากจะให้ลองจริง ๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Fit Me Foundation ตัวนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นที่หนึ่งในดวงใจของโมเมแล้วก็เป็นที่หนึ่งในบ้านเราในกลุ่มของรองพื้น Drugstore ด้วยนั่นเองนะคะ มีให้เลือกถึง 20 สีอย่างที่บอกนะคะ เล่าไปทั้งหมดแล้วว่าวิธีการในการเลือกเนี่ยมันมียังไงบ้าง ก็ไปลองทำตามกันก็แล้วกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย tester ถูกริบนะคะ ยากนิดนึงก็สามารถที่จะไปลองในลักษณะ virtual try on นะคะ ก็คือเป็นการเหมือนโหลดรูปของเราไปนะคะ แล้วก็ลองรองพื้นสีต่างๆนะคะ ที่ maybelline.co.th ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเข้าใจเลยแหละว่าตอนนี้ tester มันอาจจะแอบหาลองยากนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะสบายกระเป๋าหน่อยซื้อมาลองก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะไปที่ 7-Eleven ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะที่เป็นซองแบบนี้นะคะ แต่ว่าสีเนี่ยมันอาจจะ มีในกลุ่มของสียอดฮิตที่ match กับสาวไทยได้ง่ายๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีทุกสีนะคะ แบบซองลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าโมเมคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองเนื้อของเขาโดยที่ยังไม่อยากจะลงทุนซื้อเป็นขวดเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ติดอะไรนะคะโมเมว่าซื้อเป็นขวดไปเลยนะคะ ก็คุ้มแล้วก็สีอ่ะอย่างที่พอจะได้เห็นในวิดีโอของโมเมนะคะ ก็น่าจะพอเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้นะคะ ว่ามันจะประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้ก็คือเชียร์แน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ลองนะคะ นั่นก็คือ Fit Me Oil Control Powder ตัวนี้นั่นเองนะคะ เรียกว่ามันเป็นแป้งที่แบบอาจจะไม่ได้ดูpackaging เตะตาอะไรขนาดนั้น แต่จะบอกว่าคุณภาพคุ้มหรือว่าเกินราคาด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยเราคุมมันได้ แล้วก็มี SPF 28 PA 2บวกด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไปเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการช่วยเรากันแดดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบลอผิวได้ดีมากนะคะ แล้วก็ช่วยคุมมันได้นะคะ คือระยะความคุมมันอย่างที่โมเมบอกไปเนอะก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นคนผิวมันมากมันน้อยใช้อะไรบนหน้าบ้างนะคะ แต่ว่าก็เรียกว่าคุมมันได้ดีกว่าแป้งตัวอื่นๆหลายตัวในท้องตลาดเลยทีเดียว เขาก็จะมี 3 สีให้เลือกด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดกลุ่มให้นะคะ ว่าถ้าเกิดใช้รองพื้นฟิตมีประมาณอย่างนี้นะคะ ต้องใช้แป้งเบอร์อะไรนะคะ ซึ่งก็ครอบคลุมนะโมเมว่าแป้ง 3 สีเนี่ยเพราะจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะ translucent คือมันไม่ใช่เหมือนแป้งผสมรองพื้นที่มีสีเห็นชัดเจน แล้วก็ให้การปกปิดแบบนั้นนะคะ มันจะเป็นเหมือน tinted powder นิดๆนะคะ ที่มีสีนิดหน่อย แต่ว่าเรียกว่าไม่ทำให้สีรองพื้นของเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่อยากจะชี้เป้ามากจริง ๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ลุคของเราเนี่ยนะคะ มันดูmatte แล้วก็เบลอผิวได้สวยมากจริง ๆ นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Maybelline Fit Me นะคะ มีจำหน่ายที่ Drugstore ทุกสาขานะคะ แล้วก็ Lazada และ Shopee ด้วยนั่นเอง แต่พิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างที่โมเมบอกไป รองพื้นแบบซองอันนี้นะคะ แล้วก็แป้ง Fit Me เนี่ยมีขายที่ 7-Eleven ด้วยนะคะ ใกล้บ้านแน่นอนสามารถที่จะไปจับจ่ายแล้วก็เอามาลองกันได้เลยนะคะ อันนี้โมเมเชียร์จริง ๆ ตั้งแต่ก่อนที่ Maybelline จะนำเข้ามาเมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ แล้วยิ่งพอมามีตอนนี้ให้สาวๆ ได้สามารถช้อปปิ้งกันได้อย่างง่ายดายเนี่ย ก็ยิ่งเชียร์หนักกว่าเดิมเลยนะคะ ถูกและดีมีในโลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ไอเดียคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีรองพื้นที่ฟิตกับผิวคุณพอดีนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรแย่เท่ากับการที่เราหน้าดำหน้าหมองหรือว่าหน้าขาวลอยนั่นเองนะคะ มันอยู่ในยุค 2020 ที่เราควรจับหน้ากับคอเสมอกันได้แล้ว แล้วก็สีรองพื้นตรงกับหน้าเรานะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันกับคอนเทนต์นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ Maybelline ด้วยนะคะ ที่มา partner กับโมเมในคลิปนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Dailycherie กันด้วยนะคะ เราจะได้มาติดตามคลิปใหม่กัน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ